สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ความลับที่อยู่ในใจเขาตอนนี้ ซึ่งเขาไม่ได้บอกคุณ หรือเขาบอกไม่หมด พูดไม่หมด อ่า ตะกอนมันยังตกตะกอนตกผลึกอยู่ในหัวใจของเขา <laughs> เราก็จะมาล้วงกันดูว่าความลับที่อยู่ในใจของเขาคืออะไร เด็กดาบเหรอ Page of Swords The Star อืม Knight ไม้ Knight of Wands Ace of Cups ความลับที่อยู่ในใจของเขานะคะ ที่เขาไม่ได้บอกคุณ ที่เขาบอกไม่หมด เขามีความจำเป็นที่จะต้องเงียบกับคุณ หนึ่ง ชีวิตของเขามีแต่คนมาวุ่นวาย พี่ป้านาอา เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมก๊วนหรือคนรอบกายเขาหรือ เอฟ ซี ตัวยงของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่มีอิทธิพลต่อเขาอะค่ะ มีอิทธิพลเหนือเขานะคะ มีความแบบจู้จี้จุกจิกวุ่นวายในเรื่องส่วนตัวของเขาหรือแบบมีอิทธิพลอะเอ่อในในการตัดสินใจของของเขาอะนะคะ คือเขาไม่มีอิสระทางการตัดสินใจได้สะดวกนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาก็คือเขาก็อยากจะบอกว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องนิ่งเงียบกับคุณไปก่อน เพราะว่าตอนนี้ชีวิตเขาวุ่นวายมากๆทางฝั่งคุณก็อาจจะยังไม่เป็นอิสระ เขาไม่สามารถที่จะปลดล็อกอะไรได้ในตอนนี้ แต่เขาอยากจะบอกคุณนะว่าเขารักคุณจริงๆค่ะ ซี่ ซี่ ซี่อะไร ซี่อะไรจ๊ะแม่หมอ สิ่งที่อยู่ในก้นบึ้งก้นลึกของหัวใจของเขาอ่ะ เขารักคุณค่ะ แต่เขาบอกไม่ได้ ปัญหามันมากมี ปัญหาค่อนข้างยุ่งยาก ถ้า take action ในเรื่องของความรักไป มีแต่ความที่แบบเป็นไปไม่ได้สูงอะค่ะนะ มันยัง มันยังไปต่อไม่ได้กับความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องของความรักอะค่ะ คุณอาจจะเจอกัน แต่ว่าก็ผ่านงานผ่านอะไร ธุระปะปังไปอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ไม่ได้บอกคุณนะคะ ไม่ได้บอกทั้งหมดว่าเขาเงียบเพราะอะไร แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาเงียบๆหรือว่าเขาไม่ได้บอกคุณทั้งหมด แต่สิ่งที่อยู่ในใจของเขานะคะ เขามีหัวใจให้คุณอย่างแน่นอน หัวใจดวงนั้นของเขาเป็นของคุณอย่างแน่นอนค่ะ และความสัมพันธ์มันก็ ยังพัฒนาไม่ได้ ต่างคนต่างอยู่พัฒนาไม่ได้จริงๆค่ะ เขาไม่มีทางเลือกนะ ไพ่ออกแบบเดิมเลย มีการ เงียบกันทั้งคู่ คุณเองคุณก็ไม่กล้า action ไม่กล้าถามเขา นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น และเขาก็ไม่ได้บอกคุณทั้งหมด เพราะว่ามันมันอาจจะทำให้คุณมีปัญหาก็ได้นะ ที่สำคัญที่สุดเลยมีมีความแตกต่างกันมากอะมากจนเกินไปจนไม่สามารถ action ในเรื่องของความรักได้ มาดูฟังใจเขาค่ะ แล้ว ในใจเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีกคะ ในใจเขานะ คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีก เหมือนตัวเขาเองเนี่ยมันตัดสินใจอะไรไม่ได้จริงๆ คล้ายๆก็มีความอดทนสูงอะ่ะ มีความอดทนอดกลั้นสูงมากๆเลยอะ่ะ แต่ว่า ความอดทนอดกลั้นของเขาตรงนี้มันเหมือนแบบ แทบตายอะ่ะ มีความอดทนอดกลั้นสูงแบบ โอเคอยู่ ฉันโอเคอยู่ ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรต่อหน้าคุณนะ แต่ในใจที่เขาไม่ได้บอกคุณนะ แทบตาย แทบตายมากๆเลย ยิ้มสู้ ส่องคุณแล้วแบบ อือหือ มันอดใจไม่ไหวอ่ะ มันไม่ไหวจริงๆเลย อยากเป็นคู่รักกับคุณ รักคุณอ่ะ เขารักคุณจริงๆนะ แต่มัน มัน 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 มันไปต่อไม่ได้จริงๆ ขอหยุดหรือชะลอไปก่อน อาการเขาแย่มากแล้วนะ ตอนนี้แย่แบบแย่มากอะ ซึ่งต่อหน้าผู้คนเนี่ยเขาแสร้งทำเป็นยิ้มสนุกสนานหัวเราะ แต่ว่าในใจเขาแบบ มันดาวมากเลยอะ มัน มันแย่มาก มันไม่ไหว ไม่ไหว เพราะว่าเขาจะต้อง พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ สิ่งที่อยู่ในใจเขา อีกนะ ที่เขาไม่ได้บอกคุณนะ มันคืออะไรอีกนะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาที่เขาไม่ได้บอกคุณน่ะ มันคืออะไรอีก คุณรู้ไหมว่า เขาส่ง ความรู้สึก ของเขา ให้คุณทางเสียงเพลง หรือไม่งั้นเขาก็ฟังเพลงแล้วก็มีแต่ความรู้สึกคิดถึงแต่คุณ เขาพยายามปลดปล่อย ปล่อยอารมณ์ของเขา เขาพยายามดูแลตัวเอง เขาพยายามที่จะแบบหลับไปโดยที่ไม่คิดถึงคุณ เขาพยายามรักษาสมดุล สมดุล <laughs> เขาพยายามรักษาสมดุลของเขามีแผนหลายอย่างที่เขาจะต้องทำ ตอนนี้เขากำลังเยียวยาตัวเขาเองอยู่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่อยู่ในใจเขา และสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ เขาอยากจะบอกอะไรคุณคะ ด้วยไพ่คุณนุ่นเนาะ และสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากที่สุด อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหมเธอ ฉันอยากอยู่ด้วยกับเธอเหลือเกิน เธอล่ะ อยากอยู่ด้วยกับฉันไหม ความเธอน่ะคือความสุขของฉันนะ เธอคือความรัก เธอคือความสุขของฉัน ฉันรักเธอมากนะ เข้าใจไหม รักเธอ ฉันอยากเริ่มต้นใหม่อะ เริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ได้ไหมอะ แล้วฉันอยากแต่งงานกับเธอด้วยนะ การที่จะได้เธอเจอกันสำหรับฉันมันสำคัญมาก ฉันอยากเจอเธอ ฉันยังรักเธออยู่ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จบไปในแรนดอมนี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุข อย่าลืมบอกบุญบอกบุญ อย่าลืมร่วมบุญกฐินกับแม่หมอเด้อค่ะเด้อ อนุโมทนาสาธุกับผู้ที่ร่วมมาแล้วนะคะ และก็กำลังจะร่วมเข้ามาแม่หมออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นวันทอดกฐินที่บ้านแม่หมอนะ บ้านวังพิกุล ตำบลวังพิกุล อำเภอบึงสัมพันธ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ แม่หมอทอดทุกปี แล้วก็มาบอกบุญทุกปี แต่ท่านไหนที่ไม่พร้อมทำก็ไม่เป็นไร อนุโมทนาก็ได้บุญแล้วค่ะ แต่ท่านไหนอยากจะทำร่วมกันกับแม่หมอนะ เราเอ่อมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีบุญสัมพันธ์กันเนาะ ถึงได้มาเจอกัน ถึงได้มาเจอคลิปนี้อะไรแบบเนี้ย โอ้นะ ก็เข้าไปดูในชุมชนนะคะ ช่องทางการทำบุญกับแม่หมอนะคะ แม่หมออนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ จาก เอาเอาลาไปก่อน ลาไปก่อน <laughs> จากนางไหมพระยิปซีซีจี